นักโบราณคดีได้ขุดค้นพบพระบรมสารีริกธาตุในดินแดนชมพูทวีปหลายแห่ง ที่สำคัญและมีความสัมพันธ์กับราชอาณาจักรไทย คือการค้นพบที่สถูปปิปปาวา พระบรมสารีริกธาตุณเมืองปิปปาวาได้มีการขุดค้นทั้งสิ้น สาม ครั้ง โดยครั้งแรกและครั้งที่สอง นายวิลเลียม แคลกสตัน เปเป้ ชาวอังกฤษ ได้ขุดค้นพบเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด และครั้งที่สาม นาย เค เอ็ม ศรีวาสตาวะ นักโบราณคดีชาวอินเดีย เป็นผู้ขุดค้นพบเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยพบผอบหินสบู่สองใบ ใบใหญ่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุจำนวน สิบสอง องค์ และใบเล็กบรรจุ สิบ องค์
Since then, we are the custodians of the relics. There are twenty-two pieces of relics, two of which had been given by the National Museum to the Indian Museum, Calcutta, and twenty relics we are keeping.
หลักฐานสำคัญที่ทำให้ทราบว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุ คือผอบนั้นมีข้อความจารึกด้วยอักษรพราหมี พระบรมสารีริกธาตุที่ขุดค้นพบ รัฐบาลอังกฤษผู้ปกครองอินเดียในขณะนั้นได้แจกจ่ายไปทั้งหมด สี่ ส่วน และส่วนที่สำคัญที่นับเป็นความปิติสูงสุดแก่พุทธศาสนิกชนชาวไทย เมื่อรัฐบาลอินเดียได้น้อมเกล้าถวายพระบรมสารีริกธาตุแห่งสักยะวงศ์แด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระเจ้าแผ่นดินกรุงสยาม องค์พระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นพุทธศาสนูปถัมภ์ที่มีอยู่ในโลกในขณะนั้นเพียงพระองค์เดียว เมื่อทรงได้รับมาได้ทรงโปรดเกล้าให้ประดิษฐานไว้ณบรมบรรพตหรือภูเขาทองวัดสะเกศกรุงเทพมหานคร จวบจนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงพระราชทานพระบรมสารีริกธาตุอัญเชิญกลับสู่แดนมาตุภูมิ พร้อมเส้นพระเจ้าเมื่อครั้งทรงผนวด เพื่อประดิษฐานณพระมหาธาตุเฉลิมราชศรัทธา
ที่ตรงวัดไทยกุสินาราเป็นสถานที่เกิดพระบรมสารีริกธาตุ นี่เป็นอัจฉริยะของพระมหากษัตริย์บูรพพระมหากษัตริย์ไทยที่เห็นความสำคัญว่าพระบรมสารีริกธาตุเกิดตรงที่มกุฏพันธนะเจดีย์เมืองกุสินารา
วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช เมืองกุสินาราประเทศอินเดีย เป็นมงคลสถานตั้งอยู่ระหว่างศาลวโนทยานที่พุทธปรินิพพาน มกุฏพันธนเจดีย์ สถานที่ถวายพระเพลิง และโทนพราหมณ์ สถานที่แบ่งแจกพระบรมสารีริกธาตุ ก่อนจะอัญเชิญไปประดิษฐานทั้งแปดเมือง รวมถึงเมืองกบิลพัสที่ขุดค้นพบพระบรมสารีริกธาตุพระองค์นี้ด้วย